ได้
โทษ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 
ได้ ได้
ไอ้แน่ใส่แว่นดิ
โอ้
เหมือนแม่กูเลยเว้ย เออสวัสดีชาวปีมาชาวพันธาชาวพอยแบงค์ อ๋ออันนั้นมันคิงโซเยอร์
เออได้คิงโซเยอร์ไม่ใช่
ทุกคนครับเกิดปัญหาใหญ่อีกแล้วครับผมทุกคนพอดีว่าเด็กมันไม่รู้จักจำครับทุกคนคนเราสามารถทำผิดพลาดกันได้แต่ทุกๆข้อผิดพลาดมันต้องเกิดการเรียนรู้แต่พอดีว่าไอแนนเนี่ยน้องสาวของเราเนี่ยผิดพลาด พอดีว่าน้องสาวของเราเนี่ยผิดพลาดแต่ก็ไม่เคยเรียนรู้สักทีหนึ่งครับน้องสาวของผม
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ให้หนูอธิบาย
อย่าเถียงกู
ให้หนูอธิบาย
อย่าคิดว่าหน้าเหมือนแม่กูแล้วพูดทุกอย่างเหมือนแม่กูได้
ให้หนูอธิบาย
อ่ะโอเค
ก็คือวันนั้นอะมันผิดพลาด
อ่ะขอบอกก่อนบอกก่อนก็คือวันนี้ครับไอแนนมันเอาอีกแล้ว
อืม
เด็กมันไม่รู้จักจำ
อืม
คือเราสองคนเนี่ยความคิดเห็นไม่ตรงกันอีกแล้ว
ใช่เพราะว่าพี่เป็ดชอบคิดแปลกประหลาด
กูมองกูไม่คิดแปลกกูมองความเป็นจริงมึงอ่ะเป็นคนชอบฝืนไว้แนนทุกเรื่องแบบชอบรั้นเด็กมันหัวรั้นทุกคนผมก็แบบเอาคือง่ายๆเลยพอดีว่าวันเนี้ยวันเกิดบีมคือวันเกิดบีมเพิ่งผ่านมาถูกไหมอ่าแล้วทีเนี้ยปกติเนี่ยศัตรูเราเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเราจะทำการแบบสุ่มไม่สุ่มหรอกเราจะทำการแบบเขาเรียกว่าอะไรเป่ายิงฉุบ
ใช่ ต้อง ปล่อยยิงฉุบเลือก
เพื่อที่หาผู้ชนะใครที่ชนะเนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่ามื้อนั้นเนี่ยจะสั่งอะไรมากินทีเนี้ยวันเนี้ยบังเอิญว่าเป็นวันเกิดบีม
อืม
แล้วบีมมีสิทธิ์เลือก
ใช่
แล้วบีมอยากกินบอนชอน
ถูกต้อง
ซึ่งผมก็บอกเอ้ยเนี่ยสั่งมาเลยบอนชอนเอาวันเกิดน้องไงก็โอเคสั่งมาเลยบีมบอนชอนก็ถือว่าเลี้ยงนะครับไอ้แนนก็บอกว่าเฮ้ยทำเองดีกว่าถูกกว่าได้เยอะกว่าโอ้ยเพราะว่าอย่างที่เห็นครับสตูเราเนี่ยมีอยู่แบบสิบห้าคน
หลายคน
บอนชอนชุดใหญ่นะไปดูมาชุดหนึ่งเนี่ยราคาประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
ใช่
ประมาณนี้
ถ้าพี่ซันคนเดียวก็สี่ชุดอะ
ใช่ถ้าเกิดเราสั่งกันสิบห้าคนคนละชุดใหญ่คนละชุดก็ตกแบบโอ้โหเกือบเกือบหมื่น
อ่ะ ตายอะ ไม่เกือบอะก็มือนะ
อ่ะไอแนนอ่ะมันเลยเสนอมาบอกเฮ้ยทำเองดีกว่า
ใช่
คุ้มกว่าประหยัดกว่าอาจจะรสชาติอาจจะแบบไม่ได้เหมือนเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็อร่อยเหมือนกัน
ใกล้เคียง
อ่ะใกล้เคียงแล้วก็รสชาติไอ้ที่บอกใกล้เคียงแต่ได้เยอะกว่าสั่งร้านแน่นอน
อ่ะ ใช่คืออย่างนี้ครั้งที่แล้วอ่ะต้องบอกก่อนมันมี
มันเคยเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นแล้วทุกคนมันเคยเกิดแล้ว
มันเคยเกิดแล้วแต่ครั้งที่แล้วที่ผิดพลาดอ่ะมันเป็นเพราะว่าหนูยังไม่รู้วิธีทอดไก่
เผื่อใครยังไม่รู้ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยทะเลาะกันมาเรื่อง เค เอฟ ซี
ใช่
มึงคิดว่ายังไงซื้อมาทำกินเอง
กว่า
คุ้มกว่าการซื้อร้านอยู่แล้ว
แน่นอน
แต่พี่คิดว่าซื้อร้านคุ้มกว่าซื้อร้านหรือทำเองคุ้มกว่า
ถูกต้อง
อ่ะแล้วเราเนี่ยให้อะตอมเป็นกรรมการถูกไหมอะตอมก็บอกว่าซื้อร้านคุ้มกว่า
อืม อร่อยว่ะ
อ่ะอร่อยอ่ะอะตอมบอกอร่อยกว่าแล้วก็ได้เท่ากัน
อ่ะ
แล้วกูจะเสียเวลาไปทำเองทำไม
ใช่
ทำไมกูไม่ซื้อมากินเลยจบ
ใช่แต่จริงๆแล้ววันนั้นมันได้เยอะ
ถูกไหม ไม่ไม่มึงมึงอย่ามึงร้านมึงเห็นไหมมึงร้าน
ไม่ใช่แต่แค่หนูทำผิดไงมันไหลมันไหลมาร์ค
มึงร้าน มึงไม่มามึงร้าน
ครั้งนี้หนูขอแก้ตัว
อ่ะมึงขอแค่ตัว
เอาใหม่
อ่ะวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันว่าถ้าเรามีเงินเนี่ยประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบบาทอ่ะกูตีให้เลยถ้าเรามีเงินหกร้อยบาท
โอเค
และเราอยากกินไก่ทอดเกาหลี
อ่ะฮะ
ซื้อร้าน VS ซื้อเองแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน
ใช่ หนูขอแก้ตัว
มึงคิดว่าแบบไหนยังมีคำเดิมนะ
แน่นอน
มีคำเดิมว่า
แน่นอน
ว่า
ซื้อมาทำเอง
อ่ะแต่นี่คือคือต้องยอมรับก่อนว่าเรามาทำเองอะยังไงรสชาติมันไม่เหมือนร้านอยู่แล้วไม่ว่าเราจะแบบหาสูตรทุกอย่างมันไม่เหมือนอยู่แล้วแต่ว่ามันอร่อยเหมือนกัน
ถูกต้อง เราจะพยายาม อร่อยไหมอะอร่อย แต่เหมือนหรือเปล่ามันยังไม่แน่ใจ
อ่ะโอเคถ้าอร่อยถือว่าผ่าน
โอเค
แต่ได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่า แน่นอน ครั้งนี้จะไม่มีผิดพลาดละ
ทุกคนคิดว่าไงครับทุกคนคิดว่าถ้าเรามีเงินหกร้อยบาทเนี่ยซื้อหรือว่าทำเองแบบไหนคุ้มกว่ากันคอมเมนต์มาครับผมเลือกซื้อร้าน
ก็ต้องทำเองอยู่แล้ว
ซื้อร้านคุ้มกว่า
ซื้อร้านไหนจะค่าส่งค่านู้นค่านี่
ไม่อะไรเดี๋ยวกูขับไปซื้อร้านเดี๋ยวกูขับไป
ซื้อร้านไม่คุ้ม เพราะเขาคิดราคามาแล้วว่าเขาจะต้องบวกราคาไปอีกเท่าไหร่
คุ้ม
แต่อันเนี้ยคือเราไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
อ้าวแต่ว่าไม่ผ่านอะไรมึงไปซื้อโลตัสก็ผ่านแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนซื้อตลาด
จริงจัง
เปลี่ยน จะเปลี่ยนไปซื้อตลาดแล้ว
ไอ้ถ่ายเบบดิเบบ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 
พี่ชายก็ต้องเข้าข้างน้องอยู่แล้วใช่ปะ
ว่าไง
ถ้าเรามีเงินหกร้อยบาทอะไก่ทอดเกาหลี
อ่ะฮะ
ซื้อร้านหรือซื้อเองแบบไหนคุ้มกว่ากัน
โอ้
เอาเรื่องคุ้ม
เรื่องคุ้ม
อย่าเอาเรื่องง่าย
อ้าวแต่มึงต้องดูด้วยนะว่าแบบบางทีหกร้อยบาทแต่ได้มากกว่าชิ้นเดียวสองชิ้นอะไรเงี้ยมันเหนื่อยนะอย่าลืมนะมึงเหนื่อยนะ
เอาความคุ้ม
ตอบได้อย่างมั่นใจซื้อเลย
ไปไปนั่งใช้
ไม่กลัวไปตลาดกับหนู
กูไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่มีลูกมือนี่
กูยัง
กลัวต้องทอด
ไม่มีลูกมือเหรอ
กูยังเหนื่อยเลยกูยังเหนื่อยเลย
มีอยู่แล้วลูกมือน้องสาวน้องสาวลูกกระจอกของหนูเอง
ใคร
น้องสาวสุดที่รักของพี่
ไม่โดนอีกแล้วเหรอ
อ่ะโอ
รักพี่เปล่า
เราพูดคำเดิม
บอกเขาไป
รักเพราะหน้าที่บอกเขาไปดิ
รับหน้าที่
รักเพราะตำแหน่งหน้าที่การงาน
ความจริงใจไม่มีอ่ะ
บอกเขาไป ยังไม่จบนะเอฟ
อ่ะ
รัก
โอเคครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เงินในแนนไปหกร้อยบาทนะ
โอเค
ห้ามเกินแล้วก็สำคัญสุดนะทุกอย่างห้ามใช้ของที่มีในบ้าน
ได้
อยากปรุงอะไรอยากหมัก
ยกเว้นกระทะเตา
อ่ะโอเคอนุโลมให้แต่ว่าพวกน้ำมันวัตถุดิบเครื่องปรุงทุกอย่างถ้าอยากใส่ต้องซื้อเองรวมอยู่ในงบนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างซื้อร้านหรือทำเองไก่ทอดเกาหลีไปไหนคุ้มกันก็เดี๋ยวให้แนนไปซื้อกัน
โอเค โอเคโอเค ได้
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่บอกเข้าไป
เค เอฟซี อี พี สองเหรอ
ใช่ไง
บอลชอน
หกร้อยบาทอะเอาแบบไหนมีความสุขกว่ากัน
เออ
เฮ้ย
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวให้เงินไอแนนนะครับไปซื้อจะซื้อที่ไหนแล้วแต่จะไปซื้อตลาดก็ก็แล้วแต่เพราะว่าผมว่าซื้อตลาดกับซื้อห้างมันต่างกันแบบ
ได้ โอเค
พาเลยเนี่ยเออ
สองบาทอะ
ได้เดี๋ยวรู้เลยบอกเข้าไปเดี๋ยวรู้เลยพูด
เหนียวเลย
ไอ้โดนอะไรวะเนี่ย
ไม่โดน
อ๋อโอเค
ไม่โดนไม่มีเราแค่ทำเล่น
เฮ้ยเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
เออนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
ก็ถ้าถ้าใครแพ้ก็จ่ายค่าอาหาร
ไม่ไม่เอางี้ดีกว่าเอาวิปครีมโปะหน้าเลย
อ่ะได้
อ่ะโอเค
ได้มาดิ
ไอเบฟอยู่ทีมกูนะ
กูจะไม่ทำให้มึงผิดหวังละเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว
โอเคนะแบบ คนที่แพ้โดนวิปครีมโปะหน้า
โอเค
เดี๋ยว
อ่าได้
เดี๋ยวกูซื้อไก่
ได้
เดี๋ยวกูซื้อวิปครีม
ได้
เดี๋ยวกูซื้อบอลชอนด้วย
เดี๋ยวรู้เลยก็ได้
โอเคก็เดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
พี่เป็ดบอกว่าทำไก่เกาหลีงบหกร้อยมันไม่คุ้มหรอกเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูลูกแม่ค้าตลาดเก่านี่เริ่มจากซื้อไก่ก่อนเลย
เราจะเอาปีกด้วยนะคะทุกคน
จัดมาเลยสองโลสามสิบแปดชิ้นร้อยเก้าสิบแปดบาท
เหลือน้อยแล้ว
แค่ไก่ก็ถือกลับไปไม่ไหวแล้ว น้ำมันถุงละสี่สิบแปดบาทซื้อมาสี่ถุงแป้งอีกสามสิบเก้าบาทเป็นสองร้อยสามสิบเอ็ดบาท
ซอสเคลือบไก่แบบเกาหลีนะคะงั้นเอาท่าน
ที่ตลาดก็ไม่มีขายหนูต้องถอมาถึงแมคโครราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทแถมได้ต้นหอมมาอีกเงินเหลือๆงานนี้พี่เป็ดเสร็จแน่
ว้าว
ไม่แพ้หรอกครั้งเนี้ย
อันนี้นี่นี่กี่บาทหมดเนี่ย
หมดนี่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ่าไม่เกินงบไม่เกินงบโอเคโอเค
ถูกต้อง ง่ายๆวันนี้จะไม่ยากเท่าวันนั้น
เฮ้ย
ไม่
กิมเว็บน่าเจียดแล้วอะ วิปครีม
จะบอกก่อนวันนั้นที่ยากอ่ะเพราะ เค เอฟ ซี มันมีนักเก็ตมีเฟรนช์ฟรายมันหลายอย่าง
อ๋อ หลายอย่า งอันนี้คือ
อ๋อวันนี้เราเจาะจงแค่ไก่อย่างเดียว
ถูกต้องวันนี้หนูจะไม่เอาอะไรเลย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวกูขอบอกก่อนละกันว่าถ้าเกิดกูมีเงินหกร้อยบาทอะถ้ากูไปสั่งบอนชอนไก่ทอดเกาหลีนะกูได้อะไรมั่ง
โอเค อ่ะฮะ อืม โอเค
อ่ะแต่คืออันนี้ผมยังไม่ได้สั่งนะทุกคนมันน่าจะทำนานนะครับเดี๋ยวผมรอสั่งตอนใกล้เสร็จมันจะได้แบบกรอบพร้อมกันโอเคก็เมื่อกี้ไปดูมาแล้วในเว็บไซต์ชุดใหญ่บอนชอนนะไก่ทอดเกาหลีราคาห้าร้อยเจ็ดสิบบาทจะได้ไก่เนี่ยประมาณ
งอม อืม
สิบหกถึงสิบแปด ชิ้น
อ่ะฮะ
แล้วเลือกได้นะว่าจะเอาน่องหรือปีก
อ่า
อ่ะโอเค
อ่ะแล้วก็เราจะเลือกเครื่องเคียงได้จะได้ข้าวประมาณ
อ่ะฮะ
หนึ่งถึงสอง ถ้วยไก่ สิบหกถึงสิบแปด ชิ้นข้าวอีกสองหรืออาจจะกินแบบข้าวหนึ่งแล้วก็แบบเป็นแบบโคสลอ
อ่ะ อ๋อเลือกได้เลือกได้
อ่าอ่าเลือกได้อ่าประมาณนี้ถ้าเกิดสั่งชุดใหญ่นะ
โอเค
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทและของน้องแนนน้องสาวพี่ที่ไปซื้อมาเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้อะไรมามั่ง
อ่ะฮะ ของหนูหนูคิดแล้วว่าหนูจะไม่เอาอย่างอื่นเลยเพราะว่ามันเปลืองไก่สามสิบชิ้น
เอ้ย
เฮ้ย
อันนี้เหรอ
มีทั้งปีกบนปีกกลาง
ไอ้ทำเหี้ยอะไรมันใส่
ของหนูก็เลือกได้ปีกบนปีกกลางหนูมีหมดมีเหมือนบอลชอนแต่แค่ไม่มีข้าวอย่างเดียวน้องสาว
เอาแล้วมาร์ค มาร์คสามสิบเหรอมาร์คสามสิบชิ้นเลยป่ะ
มาสามสิบเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าโอเคมีไก่สามสิบชิ้นนะครับของแนนเอ้า
ใช่แต่ครั้งนี้จะไม่ให้พลาด
เนี่ยนี่อะไรครับ
อันนี้เป็นโรยหน้าค่ะต้นหอมแล้วก็มีแป้งมีซอสแล้วก็มีน้ำมัน
อ่ะแป้งทอดไอ้นี่คือเป็นน้ำหมักไก่เหรอ
ไม่ต้องมันมีซอสอยู่แล้ว
รอบนี้มันดูมีทรงนะ
เตรียมรับความพ่ายแพ้เหอะ
ผมไม่รู้วิธีทำนะแต่ข้างหน้ามันเขียนแค่แบบทำง่ายๆแค่คลุกแล้วประเด็นคือมันเป็นซอสสำเร็จรูปอ่ะ
เออ
ขอชิมซอสได้ปะ
เออขอชิมได้ไหม
อ่ะได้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 
ขอของนี้นะ
ซอสสำเร็จรูป
ได้ ไหนชิมด้วยดิยังไม่ได้ชิมเลย
เอ้ยเว็บดูมีทรงว่ะ
มึงจะทำได้หรอ
มันไม่ใช่บอนชอนอ่ะมันมันอร่อย
ใช่
เออกินกินรู้เลยว่าอร่อย
มันอร่อย
อุ้ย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 
อุ้ยโอ้ยเปลืองแล้วเอามาสิบบาท
เอาง่ายทุกคนมันเป็นซอสไก่เกาหลีแหละคือจริงเนี่ยซอสไก่เกาหลีเนี่ยมันมีหลายสูตรมันมีสูตรนู่นนี่แต่เนี่ยเป็นมันคือซอสไก่เกาหลีแล้วก็มีความ
โอ้ทำเลยเออ เผ็ดถึงใจอ่ะอ่า
เออ
เผ็ดอร่อย
ต้อง
เฮ้ยไม่ผมว่าไอ้เนี่ยทำไม่ได้หรอกเออผมว่าไอ้เนี่ยทำไม่ได้หรอก
ไอ้ใช่ผมว่าไอ้เนี่ยทำไม่ได้คือ การทำอาหารนะครับมันต้องใช้ใจไม่ใช่ดูสูตร
ครั้งที่แล้วอ่ะหนูบอกเลยว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างแต่ครั้งเนี้ยมีแค่ไก่ไม่มีอะไรมาขวางทางไก่ของหนูได้แล้วหนูก็มีนี่หนูอัปเกรดมาแล้ว
ถูก
เฮ้ย
ซื้อมาใหม่เอี่ยมอ่อง
หนูเลิกใช้แล้วเตาแก๊สปิกนิก หนูสามารถทอดทีเดียวสามสิบน่องมาดิ มาดิวันเนี้ย
อ๋อว่าเนื้อน้ำมันมาเป็นถุง
มาดิ
ไม่นะอันนี้แจกแจงหน่อยว่าอะไรกี่บาทบ้างพอจำได้ไหมอ่ะแจกแจงหน่อยไก่นี่กี่บาทครับ
ไก่เนี้ยร้อยเก้าสิบแปด
สามสิบชิ้น
สองร้อยตีว่าสองร้อย
อ่ะสองร้อยได้สามสิบชิ้น
แป้งกับพวกน้ำมันก็สองร้อย
อันนี้อันนี้อันนี้น้ำมันเหรอวะน้ำมันเนี่ยตอนนี้แพงนะขวดละเท่าไหร่ตอนเนี้ย
น้ำมันแพงขวดละห้าสิบ
เออตอนเนี้ยอันอันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นถุงสี่สิบห้า
สี่สิบลิตรหนึ่งไหมหนึ่งลิตร
สี่สิบแปดสี่สิบแปดจะถูกกว่าขวดนิดนึง
ไม่ได้แพงไก่นะแพงน้ำมัน
แพงน้ำมันน้ำมันแพงน้ำมัน
น้ำมัน
อ่าโอเคก็นี่รวมกันสองร้อยกว่าบาทนี่ก็ห้าร้อยอ่ะแล้วก็มีนี่มา
ใช่ สี่ร้อยนี่ไงแล้วก็อันเนี้ย
อ่ะแล้วก็ซอสเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้าบาท
อุ้ยแต่ว่าถ้าแลกกับการที่มึงต้องหมักแบบเขาเรียกว่าอะไรคืออันเนี้ยมันใส่ได้เลย
ง่วง
ใช่
ถ้าเราทำเองก็ต้องมีแบบ
มาต้มมาใช่มาผสม
พริกไทยน้ำตาลเยอะอ๋อก็เลยประหยัด
หลายอย่าง
โอเค
แล้วก็อันนี้สิบห้าบาท
เดี๋ยวไม่กลัวแล้วกันนะครับ
เออ
นี่นี่หนูยอมเริ่มตั้งแต่บ่ายสามเลยนะ <laughs> กลัวเป็นเสร็จเย็น
ไม่ครั้งนี้ไม่น่าหรอกครั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีอ่ะโอเคก็อันนี้มองไม่ออกอ่ะจริงพูดยากนะครับก็แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอมันทำก่อนแล้วกันว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวให้ให้ทำไม่กลัวลาดให้ทำเดี๋ยวพี่ไปซื้อวิปครีมรอโอเค
ครั้งนี้ไม่นาน ได้ โอเคค่ะ ได้ มาทุกคน
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวขอดูด้วยเดี๋ยวขอขอดูขอดูอยากอยากดูวิธีทำ
เออได้ได้ ได้ได้ได้ขั้นตอนแรกนะคะไก่เราล้างมาแล้วน้องสาวล้างมือยัง
ล้างแล้วโอเค
ครั้งนั้นมันหลายอย่างสูตรมันไม่พอดี
เจ็บว่าจำคือคนครับเจ็บว่าทนคือแนน
น้องสาวเอาไก่จุ๊บแป้ง
เฮ้ยไม่เอาไก่หมักซอสกันเหรอ
เออเดี๋ยวต้องหมักซอสก่อน เอาซ่อมให้เลยดิเอาซ่อมซ่อม
พี่เป็ดจะไปบอกดิเดี๋ยวแพ้อ๋อโอเคโอเค
ลืมลืมเราไม่ได้ซื้อเครื่องหมักมาเยอะเพราะว่าเงินเราไม่พอเราก็เลยแบบเออจะหมักเยอะอะไม่ได้เดี๋ยวเรามีแต่ไม่เป็นไรขั้นตอนไหนก่อนก็ได้ค่ะทุกคนเสร็จเหมือนกันเป็นไก่ทอดเดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมันแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าน้ำมันมันจะใช้เวลาในการร้อนประมาณ
อ่า
นั่นแหละ
หนึ่ง
เฮ้ยขอยืมยืมได้ป่ะผักเนี่ยเอาไปปลุกไอ้อาร์ตมันไม่ตื่นอาร์ตตื่น
ไม่ใช่อาร์ตนี่แนน
อ๋อ
พี่เป็ด
ปกติมันต้องชุบน้ำก่อน
อ๋อ ไอ้เบสมึงช่วยมามึงวิปครีมนะเว้ย
โอ้พี่ชายอย่าเพิ่งตี
แก๊สไม่ยังเปิดให้เป็นเลยจะทำไก่ทอด
ฟ้าแค่หมุนแล้วก็ยิงเลย
แล้วแล้วแล้วข้างๆมึงลูกลูกเจ้าของร้านอาหารนะ
เออนั่นแหละดิ
เปิดแก๊สไม่เป็น
เอาเร็วแม่ด่าแล้วแม่
เออ
แม่คอมเมนต์แล้ว
มรดกกูจะมอบให้กับลูกที่เปิดแก๊สไม่เป็น
แม่มันแค่คอนเทนต์
แต่มึงมึงมึงลองเข้าไปอ่านดิคลิปที่ฟ้าออกอ่ะ
อืม
จะมีคอมเมนต์แม่ของฟ้ามาคอมเมนต์ทุกคลิปเลยเป็นหน้าม้าโอ้น้องฟ้าน่ารักจัง
ใช่เหรอ
เฮ้ย
อ๋อหลายๆแอคเคาท์นะใช่เหรอ
ใช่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 
ไม่ใช่แต่ว่ามันมีคนนึงพี่เป็ดเขาชื่อว่าขวัญเรือนแต่ขวัญเรือนนามสกุลอะไรไม่รู้แต่นามสกุล
เหรอ
อ่าเขารู้แล้วแม่ชื่ออะไรโดนล้อแล้ว
เหมือนเหมือนผู้ เอาแล้วนี่ขวัญเรือนแล้วก็นามสกุลอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเหมือนเหมือนแบบเป็นของผู้ชายอะแต่ว่าทีเนี้ยหนูก็เลยแบบเฮ้ยใช่แม่ปะวะ
แม่แหละ
ก็เลยแคป
แม่ตั้งค่าไม่เป็น
เอาน้ำมันที่ทอดไก่ทอดเฟรนช์ฟรายต่อได้ไหม
ได้
ซื้อเฟรนช์ฟรายมากินกันไหม
ถ้าเฟรนช์ฟรายอ่ะซื้อเองกับซื้อร้าน
เออ
ทำเองกับซื้อร้านแบบไหนคุ้มกว่ากันเฟรนช์ฟราย
ซื้อ
ไม่ทำเอง
ทำไหมเธอ
ซื้อ
ทำเองเอาป่ะ
ทำเอง
มาดิ
เอาป่ะ
ทำเองคุ้มกว่า
ทำเองมันไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายมันจะได้มันทอด
ซื้อนะ อ้าวอันนี้กูไม่ได้ไก่ไก่บอนชอนกูได้ไก่เกาหลี เห็นป่ะเอาที่ว่าอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าครับเฟรนช์ฟรายทำเอง VS ซื้อร้านแบบไหนคุ้มกว่ากันมึงซื้อใช่ป่ะ
ซื้อ
เดี๋ยวดูทำเองเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปคิดบทลงโทษก่อน
งบเท่าไหร่ดีงบเท่าไหร่ดีเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ห้าสิบบาท
ใช่ไหมกล่องหนึ่ง
แต่น้ำมันก็ห้าสิบแล้ว อ่ะถ้าสามร้อยอ่ะทำเองคุ้มกว่าเชื่อป่ะสามร้อยเอานะดิวนะ
สามร้อยทำเองคุ้มกว่าถ้าสามร้อยทำเองคุ้มกว่าอยู่
อ่ะดิวเปล่าดิวเปล่า
ได้มาดิ
อ่ะสามร้อยบาทนะเดี๋ยวเราดูข้างหน้าครับ
ตรงนี้อยู่ข้างพี่เป็ดได้ไหมอะ
ได้ได้พี่ชนะอยู่แล้วเดี๋ยวดู TikTok กันคิดอาหารเยอะ
ไม่ไม่
หนูว่ากินคนเหรอ
ถ้าคนถ้าคนทำไม่เป็นอ่ะมันจะมีกลิ่นน้ำมันอยู่
ใช่ทอดแล้วเหี่ยว
เออหนูอยู่ข้างพี่แนนดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้ำมันเริ่มเดือดละ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะ test มาอีกเหรอน้องสาว
มาพี่
แต่พี่ว่าน่าจะได้แล้วน้ำมันมันเดือดเร็วค่ะทุกคนมันแป๊บเดียว
โอ
มาก้วันเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใจเย็น
ผุดๆเลย
มาเดี๋ยวพี่จะท่องคาถานั่งลงพนมมือ เงินเท่านั้นที่น็อก
ฮะ
เงินเท่านั้นที่น็อก
เงินอะไรนี่เนาะ
everything
everything
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โดนโบยบิน
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
กับโอเช่แล้วมันบินบินบิน
The red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม
เลยค่ะเป็นอะไรนะ
เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม
เอาไปตีที่มีแต่ตี
เป็นไงเอาอีกเปล่ามันมีต่อ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลัง
อีกถุงอีกไปดูเคอ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังทอดไก่บอนชอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนที่เราทอดเสร็จมันจะเป็นยังไง
กามขึ้นแล้ว การทำอาหารเนี่ยทุกคนคือบอกเลยว่ามันยากทุกคนนะครับเพราะว่าคนเรามันเคยผิดพลาดกันได้พี่เคยซื้อหมูมาใช่ป่ะแล้วมันเขียนว่าหมูอนามัย
อ่าฮะ
ผ้าอนามัยสะอาดป่ะ
ใช่
ผ้าอนามัยสะอาดนะครับทุกคนถูกป่ะผ้าอนามัยเนี่ยมันคือผ้าที่สะอาดมากมันสามารถเอามาแปะแผลสดได้เอาง่ายมันสะอาดมาแล้ว
ถูก อือฮะ
เพราะมันมีคำว่าอนามัยถูกไหมมันเลยสะอาดถ้าผ้าธรรมดาเช็ดแผลได้ป่ะไม่ได้แล้วถูกไหมแต่พอเป็นผ้ามีคำว่าอนามัยปุ๊บ
อ่าฮะ ถูก สะอาด
โอเคกูก็ไปซื้อของวันนั้นทำคลิปทำอาหาร
อ่าฮะ
ก็ไปเตรียมเลยไปดูเลยว่าแบบต้องมีวัตถุดิบอะไรมั่งไปซื้อหมูมาแล้วด้วยความที่เราแบบรักความสะอาดอ่ะก็เลยซื้อหมูอนามัยมา
อ่า ซื้อหมูอนามัยมา
แล้วก็ไม่ล้างคือกูคิดว่าแบบหมูอนามัยก็คงคือกับผ้าอนามัยแหละก็เลยซื้อมาแล้วก็ไม่ล้าง
อ่า แล้วเป็นไง
แล้วคนก็คอมเมนต์กันโอ้พี่เป็ดต้องล้างหมูก่อนนะครับมันไม่ดีนะมันสกปรกโอเคเราเกิดการเรียนรู้ครั้งต่อไปกูเลยไปซื้อมากูไปซื้อหมูหมักแล้วกูเอาหมูหมักไปล้างคนเขาก็คอมเมนต์ด่า
อ๋อ เชื่อป่ะเวลาทำอาหารอะอะไรก็สักอย่างหนึ่งอะที่พี่เป็ดอะทำผิดเดี๋ยวชื่อผักผิดมั่งเดี๋ยวแบบพี่ครับอันนั้นไม่ใช่พี่ครับทำไมอันนี้ไม่ใส่อันนี้
อ่ะ อ้าวแล้วทำไมหมูหมักไม่ต้องล้างอ่ะ
เพราะเขาหมักมาแล้ว
อ้าวแล้ว
เขาล้างมาแล้ว
เขาล้างมาแล้ว
ไอสัตว์แล้วหมูอนามัยไม่ล้างมาแล้วเหรอ
ไม่ เขาล้างมาแล้วแล้วก็หมักมาแล้ว
หมูหมักมันหมักซอสนะ
อ้าวแล้วหมูอนามัยไม่ต้องล้างเหรอ
หมูทำไมต้องล้าง
ไม่
เห็นว่าเอาเห็นเอาหมูหมักอ้าวทำไมไม่ล้างหมูอ่ะไม่กลัวมีเลือดเหรอวินถูกป่ะ
เออก็ก็ต้องกลัวนะ
มันหมักซอสมาแล้วไง
ไม่
อ้าวแล้วไม่กลัวสกปรกเหรอ
ใช่
อืม
ไม่กลัวแล้วมันเข้าเนื้อแล้วเดี๋ยวซอสมันไม่เข้าเนื้อ
อ้าวแล้วหมูอนามัยมึงไม่คิดว่าเขาล้างมาแล้วเหรอ
ไม่หมูหมักบางทีเขาอาจจะหมักวันต่อวันหมูอนามัยอ่ะ
แล้วทำไมไม่ต้องล้าง
มันมีวันหมดอายุ
กูถามว่าแล้วไม่ <laughs> แล้วกูจะซื้อหมูหมดอายุมาทำมะเขืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่หมูหมักอ่ะเขาหมักวันต่อวันล้างวันนี้กินวันนี้เลยขายวันนี้
อ่ะ ไม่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 มันมันมันเขียนอยู่ว่าวันผลิตวันที่เท่าไหร่
ใช่เหรอ
หมดอายุวันที่เท่าไหร่ถูกป่ะหมูอนามัยก็เหมือนกันมีวันผลิตมีวันหมดอายุอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมคะทุกคนเขา ไม่หรือว่าที่คนดูคอมเมนต์อ่ะเขาอาจจะหมายถึงว่าเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าพี่เป็ด
ไม่ต้องเอาคนดูเลยเอามือกับกูเลยเอามือกับกูอะไอ้ฟ้าเดินหนีไปแล้วเอา
ไม่ว่าพี่เป็ด
หนูว่ามาอยู่ตรง
มือกับกูเลย
ว่าพี่เป็ดซื้อหมู
นี้ทำไมวะ
เออนั่นดิพี่ก็งง
อนามัยมาหรือเปล่า
อ่ะกูมันเขียนกูบอกอยู่ว่าหมูอนามัย
หรือว่าเราต้องไปแล้ว หรือว่าเราต้องไปให้เขาเถียงกันไปก่อน
ก็มันหมักซอสม
น่าจะไม่จบวันนี้
เออหนูว่า
อ้าวแล้วไม่หมูอนามัยแล้วไม่กลัวสกปรกเหรอ
า อ่ะดูต่อก็ไม่กลัวแล้วมันล้างมาแล้ว
แล้วไม่กลัวอ้าวแล้วหมูอนามัยที่ล้างมาแล้วอ่ะไปถามไอ้อาร์ตกันดีกว่า อะไรกันครับเนี่ยอาร์ตถามอะไรดิตอมเนี่ยมึงทำอาหารบ่อยปะ
บ่อยอยู่นะพี่
เคยซื้อพวกหมูพวกอะไรมาทำอาหารปะเคยซื้อพวกหมูตามแบบพวกแบบโลตัสพวกมากินอะไรปะ
ใช่พี่
อ่าหรือว่ามันจะมีหมูอะถ้าเราไปซื้อแบบนั้นอะต้องล้างปะ
ก็ล้างนะพี่
ต้องล้างใช่ไหมเพราะว่ามันมันมันสกปรก
ใช่ มันล้างเพื่อให้เราสบายใจดีกว่า
อะไรล้างเพื่อสะอาดปะ
สะอาดขึ้น
สะอาดขึ้นนะ
ใช่
แล้วหมูหมักอะต้องล้างปะ
ไม่ต้องนะพี่
อ้าวไม่ไม่ไม่กลัวสกปรกเหรอ
ก็เขาหมักมาแล้วไง
อ้าวแล้วไม่กลัวสกปรก
คือเขาล้างมาแล้วแล้วค่อยหมักไงพี่
อ้าวแล้วแล้วหมูอนามัยเขาอาจจะล้างมาแล้วก็ได้
ใช่เขาเขาต้องมีสแกนมาก่อน
อ่า
รอบหนึ่งแต่เรามาทำเพื่อความสบายใจ
เอาแล้วหมูหมักไม่ทำให้สบายใจเหรอ
แต่หมูหมักอ่ะคือถ้าเราล้างอ่ะการหมัก
อ้าวที่หมักมันจะหาย
มันจะหายใช่
อ้าวแต่เรื่องความสบายใจสกปรกล่ะเราเอาความอร่อยมากกว่าอนามัยเหรอ
โอ้ยถ้าอย่างนี้คุยกันยาวเลยนะอย่างนี้คุยกันยาวเลย
เอางี้ผ้าอนามัยสะอาดปะ
ก็สะอาด
ใช่ไหมสามารถแปะแผลได้ถูกไหมแล้วหมูอนามัย
ใช่
<laughs> มันมีนะถูกป่ะ
ใช่มันมี
ไปซื้อตามพวกแบบผมเคยไปซื้อที่แม็กแวลูมันมีเขียนเลยมันมีหมูธรรมดาก็มีหมูที่แบบซีลธรรมดากับที่มีเขียนเลยว่าหมูอนามัยซึ่งหมูอนามัยเนี่ยราคาจะแบบขึ้นมาหน่อยต้องล้างไหมหมูอนามัย
ใช่ หมูอนามัยถ้าเราสบายใจเราก็ล้าง
เราต้องล้างไหม
ล้างล้างหมูอนามัยหมูหมักอ่ะมันต้องขึ้นอยู่กับว่าพี่ไปซื้อที่ไหนอะ
แล้วหมูหมักอ่ะ อ้าวต้องล้างว่ะ
ถ้าพี่ไปซื้อตามตลาดถ้าพี่ไม่สบายใจหรืออยากอยากล้าง
ล้างได้แต่หมักเองใหม่
ใช่แต่หมักเองใหม่
อ่ะโอเคจบ
ได้
ใช่ไหมก็คือง่ายๆอยู่ที่เราสบายใจแต่ล้างดีกว่า
ใช่ ล้างดีกว่า
ล้างดีกว่า
แน่นอน
หมูธรรมดาล้างไหมต้องล้าง
ล้าง
อนามัย
ล้างก็สบายใจ
หมูหมัก
ล้างก็สบายใจแต่หมักใหม่ เสียเวลาหมักใหม่
โอเคตามนั้นกันนะครับทุกคนแล้วทุกคนคิดว่าไง
ต้องรอคอมเมนต์มาดี
เออ
เออเราคอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้เราได้ยิน
กว่า
ก็อาจจะมีก็ได้นะคนซื้อหมูหมักมาแล้วเอามาล้าง
เราได้ยิน แล้วมึงจะซื้อหมูหมักตำมะเขือพวงอะไรมึงไม่ซื้อหมูธรรมดามา
แถวตลาดเขาอาจจะไม่มีไง
กลัวไม่สะอาด เราอาจจะเลือกไม่ได้
เออ
อาจจะไม่มีให้เลือกมาก
โอเคตามนั้นนะครับทุกคนใครรู้คอมเมนต์หน่อย
อ่าใช่ใครรู้คอมเมนต์
นะครับหมูต้องล้างทุกครั้งไหมแล้วถ้าหมูหมักอ่ะ
นั่นน่ะสิ
โอเคนะครับใครรู้คอมเมนต์หน่อยเข้าใจว่าทุกคนโทรหาแม่ดีกว่าเพื่อความสบายใจพ่อกับแม่เราเนี่ยแปลกถามอะไรก็ได้ทุกคำตอบทุกอย่าง ฮัลโหลแม่
ครับ
ฮัลโหลแม่
ครับ
แม่ถ้าเกิดเราเราซื้อหมูธรรมดามาเราต้องล้างไหมแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอเปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
ได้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 
ฮัลโหล
แม่ถ้าเราซื้อหมูธรรมดามาเราต้องล้างไหมครับ
ล้างสิลูก หมูอะไรก็ต้องล้างลูกสกปรกหมูหมักที่หมักสำเร็จแล้วใช่ไหม
แล้วหมูหมักอะแม่ ใช่แบบแบบที่เขาหมักมาให้แล้วอะ
ถ้าเขาหมักมาให้แล้วไม่ต้องล้าง
อ้าวทำไมอะแม่
เพราะว่าเขาหมักมาเรียบร้อยถ้าเราล้างไปแล้วอ่ะเครื่องปรุงมันก็จะออกรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไป
แล้วมันไม่สกปรกอะแม่
ที่เขาหมักนี้เขาน่าจะล้างมาแล้วแหละแต่ว่าคุณภาพสะอาดหรือไม่สะอาดนั้นมันขึ้นอยู่ที่เรามั่นใจมากแค่ไหนอยู่ที่เราพิจารณาว่าเราจะรับได้ไหมถ้าหมูโดนน้ำแล้วหมูจะเน่าไวเขาเลยไม่ให้โดนน้ำใช่
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคครับแม่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับจุ๊บจุ๊บคิดถึงเดี๋ยวไปไปหา
จุ๊บจุ๊บคิดถึงครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำมาเป็นเดี๋ยวไว้ไปหา ไม่เห็นเคยไป
<laughs> เฮ้ยได้ความรู้แล้ว
ว่ามา
แม่ผมบอกว่าจริงๆอ่ะควรล้างหมดแต่ว่าการที่เราไปซื้อหมูหมักอ่ะอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเราแหละว่าเราเนี่ยมั่นใจร้านที่เราไปซื้อมากแค่ไหน
อืม
ว่าเขาสะอาดมากแค่ไหน งงวะแต่
ไม่งง ก็หนูก็ตอบแบบนั้นแหละ
แต่ว่าแม่บอกมาว่าส่วนใหญ่หมูทุกหมูอ่ะเขาจะไม่ค่อยให้โดนน้ำเพราะโดนน้ำแล้วมันจะเน่าไว
อ๋อ อ่า
อันนี้อันนี้ผมผมไม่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 รู้นะไม่รู้ว่าแม่ก็รู้แค่ไหนอะแต่ว่าอะกูเชื่อแม่อะแม่เราพูดกูลองเชื่อไหมอะนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้จากแม่ที่แบบได้อยู่ในตลาดที่คิดได้ก็คือว่าหมูหมักอะถ้าซื้อต้องซื้อสดๆอย่าไปซื้อที่แบบนานมาแล้วนะครับมันมันมันต้องต้องแบบสดๆเลยแบบวันต่อวันเพราะว่าแบบเหมือนเหมือนแบบพอล้างมาแล้วปุ๊บเขาก็ต้องขายให้หมดอ่า
เพราะว่าบางทีแบบหมูบางที่ก็คือแบบมาขายเช้าเย็นก็เขียวแล้ว
ไม่ฟังแล้วไปบอกอาร์ตดีกว่า รอด้วย กินถามแม่มาแหละ
แล้วแม่พี่บอกว่าอะไร
ไม่เชื่อแปลกกว่าคนเราคนเราถามพ่อแม่ได้คำตอบหมดเลยแม่พี่บอกว่าต้องล้างไม่ว่าซื้ออะไรต้องล้างแต่ว่าการซื้อหมูหมักอ่ะมันก็ไม่ควรล้างแหละพอหมักมาแล้วแต่ว่าอันเนี้ยเราต้องเลือกร้านดีๆเราต้องเลือกร้านที่เขาล้างมาแล้ว
เลือกร้านที่เราคิดว่าเขาไปถามอะสะอาดมาเรียบร้อยแล้วก็หมักเรียบร้อย
ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วใช่เราต้อง เราต้องฝากความไว้ใจไว้ที่เขาว่ามันสะอาดมากแค่ไหนเพราะว่าหมูอ่ะถ้าโดนน้ำแล้วมันจะเน่าไวแม่บอก
อันอันนี้เรื่องจริงเพราะเราเราซื้อหมูมาเยอะใช่ไหม
อ่า
แล้วปกติอะ พอเราล้างแล้วเราเหลือแล้วผมทำไม่ทันทำกินไม่ทันหมูมันจะเขียว
ออกมามีอันที่อ่าใช่
ใช่มันจะเน่าไว
นะครับอันนี้ก็โอเคได้คำตอบแล้วครับทุกคนตามนั้นนะครับใครซื้อหมูก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ
แต่ไก่ก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
ฮะ
ไก่ก็เหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวโทรถามแม่ก็ดูเหรอ
โอเคค่ะทุกคน
พี่เรน อือหือ
เห็นไหมล่ะเลือกข้างอ่ะอยู่ให้ถูกน้อง
ดูดีอ่ะวันเนี้ยดูดีมาก
ปะโถ
พี่เต้ย
เออ
น่ากินมาก
ว้า
อาจชนะก็ได้นะ
ชนะอยู่แล้วซอสสำเร็จรูป
เหมือนไก่ที่แม่ทอดเลยอ่ะ
ชิมให้เขาดูฟ้าว่ามันกรอบหรือเปล่า
อือหือ
เห็นไหมล่ะ
เออชนะแล้วพี่เต้ยแค่แป้งก็อร่อยละ
เสร็จแน่พี่เป็ดอ่ะ
อันนี้ไม่ได้หมักไม่ได้เลยนะ
คือจริงๆอ่ะเราสามารถหมักให้มันเข้าเนื้อกว่านี้ได้แต่ของเราไม่พอมารีบเลยดีกว่าน้องสาว เดี๋ยวจะไก่ลอยฟ้าให้ดูไอ้บิน
อื้อหือกูเตรียมเลยไม่ปลอดภัยแน่
ปุ๊บไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่ครบสามสิบชิ้นคือจริงๆอ่ะสามารถใส่ถุงมือแล้วก็คลุกได้เลยนะคะทุกคนแต่ว่าตังค์ไม่พอแล้วอันนี้คือเราประหยัดงบ เฮ้ยน้องสาว
ชนะแล้วแหละพี่เต้ย
วิปครีมมายังวิปครีมมายังรอบนี้จะพูดได้เต็มปากแล้วว่าจีบได้ค่ะทอดไก่เป็น
จีบได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าใส่แป้งเป็น
แต่จุดแก๊สไม่ได้ <laughs> นี่วินดู
หูน่ากินจัด
เดี๋ยวเราจะคลุกทั้งสามสิบชิ้นแล้วก็จัดจานค่ะทุกคนไป
โอ้โห เต็มคาราเบล
เก็บไว้กินพรุ่งนี้
นี่เสร็จแล้วครับผมดูหน้าตาซะก่อนอ้อแล้วก็อีกอย่างไม่ใช่สามสิบชิ้นนะ
เท่าไหร่
สามสิบเจ็ดชิ้น
ใช่เหรอ
จริงๆก็สามสิบแปดแต่กินไปหนึ่ง
อันนี้ก็คือเป็นไก่ทอดเกาหลีของแนน
ค่ะ
นะครับใช้เงินไป
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ่าได้ไก่ทั้งหมดสามสิบแปดชิ้นอ่ะคิดเป็นสามสิบแปดก็ได้ส่วนอันนี้อันนี้คือสั่งมาเลยอันนี้คือเพิ่งมาส่งอย่างที่บอกเป็นไก่เกาหลีเหมือนกันบอนชอนอันนี้ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับสิ่งที่ได้นะครับเราได้ไก่มาทั้งหมดสิบแปดชิ้นอ่ะ
สาม
feel เหมือนกันแล้วกันแล้วก็ได้มันนี่มาเป็นข้าวญี่ปุ่น
ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวเปล่า
จริงๆเนี่ยข้าวญี่ปุ่นสองได้แต่ว่าพี่กะกินได้ไงพี่เลยเอาข้าวเหนียวมาแล้วก็รออ่ะอันนี้เราห้าร้อยบาทใช่ไหมแต่ถ้าเป็น
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งพัน เมื่อไหร่อ่ะไก่อาจจะคุ้มกว่าเพราะน้ำมันนี่อ่ะดูน้ำมัน
คุ้มกว่า ใช่
ทอดต่อได้นะ
น้ำมันทอดต่อได้เลยยังสะอาดใส่แก้ว
แนนอะงบในการซื้อไก่แค่สองร้อยบาทถ้าพันหนึ่งเท่ากับว่าแนนจะได้สองร้อยบาทได้สามสิบเจ็ดชิ้นถ้าคูณห้าได้ร้อยหกสิบชิ้น
นี่ หนูซื้อข้าวเป็นกระสอบมาตั้งให้พี่เป็ดเลย
จริง แต่ซอสก็เหลือ
ซอสเหลือแป้งเหลือ
นี่ ถ้าตีเป็น หนึ่งพัน บาทอะถ้าผมซื้อชุดหนึ่งผมจะได้ไก่แบบอีกชุดหนึ่งก็สามสิบหกชิ้นแต่นี่ได้เป็นแบบร้อยกว่าชิ้นยังไงนี่คุ้มกว่าแน่นอน
มีธงด้วยใช่ไหมหนูก็มี ไก่ทอดคุณแนน
อะไรอะ
จรวด
แต่เนี่ยเป็นแค่ภาพลักษณ์ภายนอกนะครับถ้าดูเรื่องปริมาณอ่ะขอยอมรับตามตรงว่ายังไงไอเนี่ยมันดูคุ้มกว่าแน่นอนคือไม่ได้สามสิบแปดชิ้นนะทุกคนเทียบกับเนี่ยคือคือมันต่างกันเกินครึ่งอ่ะ
ใช่ แล้วครั้งนี้คือไม่เสียเลยสามสิบแปดได้ทั้งสามสิบแปดไม่มีว่า
อ่ะ
mark one two three
อ่ะกระทะสำคัญใครทำจะต้องแบบอุปกรณ์พร้อมนิดนึงโอเคก่อนที่จะเรียกกรรมการมาขอชิมอันหนึ่งได้ป่ะอ่ะขอชิมอันหนึ่งแต่ผมจะไม่ตัดสินเลยนะเดี๋ยวผมจะพูดความเห็นส่วนตัวผมขอปีกนะมีปีกป่ะอ่าขอขอชิ้นนึงขอชิ้นนึงนี่เลยมือเลยมือเลยแต่หน้าตาดูดีนะกลิ่นดีนะกลิ่นดีกลิ่นดี
ได้ หนูหนูยังตกใจอ่ะตอนกินอ่ะ อุ้ยดังกรุ๊ป แซีดอ่ะซื้อมายังอ่ะวิปครีมอ่ะ
เดี๋ยวหาโปรน้องง่ายคุณเนี่ย
ยังไงล่ะนี่แหละคือสีหน้าเวลาที่อร่อยไม่พูด
ถือว่าพี่เป็ดมาแพ้กันนะ
พี่อาร์ตขอเชิญเลยค่ะต้องพี่อาตอมด้วย
ไอ้เอาของส่วนตัวก่อนมันไม่เหมือนชอนเคยมีตลาดนัดป่ะมันมีไก่เกาหลี feel นั้นเลยอ่ะส่วนตัวผมอะผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยพูดตอนจบเดี๋ยวให้กรรมการตัดสินดีกว่าขอเชิญกรรมการหน่อยครับกรรมการครับก็คือวันเนี้ยเรามาในธีมถ้าเรามีเงินหกร้อยบาทไก่ทอดเกาหลีซื้อร้าน
โอเคค่ะ
vs ทำเองอันไหนคุ้มค่ามากกว่ากันตอมเคยผ่านมาแล้ว เค เอฟ ซี ได้ไหมครั้งที่แล้วเนี่ย เค เอฟ ซี เนี่ยตอมให้ เค เอฟ ซี ชนะเพราะว่ามันไม่อร่อยไก่ครั้งนี้เป็นไก่ทอดเกาหลีฝั่งนี้คือบอนชอนชุดใหญ่ราคาห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมีไก่ทั้งหมดสิบแปดชิ้นข้าวสองหัวไชเท้าดองหนึ่งส่วนอันนี้คือไก่เกาหลีที่แนนทำเองห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่อันนี้ได้ทั้งหมดสามสิบแปดชิ้น แต่ว่าต้องบอกก่อนตอนแรกมีสามสิบแปดแต่ว่าแนนชิมไปหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้พี่เทสไปหนึ่งเลยเหลือสามสิบหก
แล้วก็หนูต้องบอกก่อนว่าครั้งเนี้ยหนูเรียนรู้จากครั้งที่แล้ว
อย่าชี้นำครับ
ต้องเปิดใจ
อย่าชี้นำครับอย่าชี้นำครับคุณกำลังชี้นำนะครับ
อ๋อชี้นำเหรอ
ไม่ได้ชี้นำเลย
วันนี้เนี่ยพี่เลยให้เราสองคนเนี่ยมาลองกินและลองตัดสินดูถ้ามึงมีเงินอ่ะมึงซื้อแบบไหนมากกันเราไม่ได้มาในธีมบอนชอนเรามาในธีมไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดเกาหลีโอเคเข้าใจ
อ่าใช่โอเคเชิญเลยครับ
ดูจากหน้าตาแล้วอ่ะ ใช้ได้นะน่ากินอ่ะ
นะ
โรยหน้า
อุ้ยกินดีกินดีกินดี
เฮ้ยดี
พูดยากว่ะ
อันนี้ดีเลย
จริง
บอกแล้วมันดีเลยทุกคน feel แบบ
เห็นไหมล่ะ
feel ไก่ทอดเกาหลีตลาดนัดอะที่แบบอร่อยเลยนะ
ขึ้นห้างได้นะ
ใช่กินในห้างเลย
กินในห้างเลย
เอาบอกก่อนมีแบรนด์นึงก็คล้ายๆแบบนี้แหละ
หนึ่งกรวบอ่ะ
เฮ้ยลองนี่มันหนีน้องชาย
มาเดี๋ยวผมลองอันนี้บอนชอน
แต่นี่มีข้าวนะ
อยากกินด้วยเลยอ่ะหิวอ่ะ
อืม
โอ้ยชอบอ่ะชอบเนี้ย
จริงๆนะ
มัน
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
จริงมันอร่อยมาก
มึงบอกว่าฉันไม่อร่อยเหรอเขาเคยจ้างเรานะ
ชี้นำปะเนี่ยชี้นำปะเนี่ย
จี้นำ ชี้นำ
ไม่ที่นำแต่เขาเคยจ้างเรานะ
ชี้นำชี้นำ
ก็มีปีกอันนี้ก็มีปีก
นี่ก็มีน่องนี่ก็มีน่อง
แต่นี่เยอะกว่า
สองเท่าเลย
สองเท่า
บอนชอนมันก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยแต่ผมได้เยอะกว่านะพี่
อ่าแล้วต่อมา
ประทับใจมาก
โอ้
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ชนะเลยครับยกมือนะถ้าเกิดฝั่งไหนนะคือมือขวาฝั่งบอลชนะมือซ้ายผู้ชนะของการแข่งขันครั้งนี้ได้แก่
เอ้ยคือสำลักเลยเหรอสำลักเลยชนะไม่เคยชนะเหรอ
โอเคทุกคนและผู้ชนะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับได้แก่ทำเองครับ
เย้ อร่อยจริง
อร่อยจริงอันนี้ครั้งนี้แอบเห็นด้วยแล้วกันเพราะว่าไก่อ่ะมันพูดยากเรื่องรสชาติอ่ะแต่ร้านอร่อยไม่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่ามันอร่อยทั้งสองร้านแต่แค่ไอเนี้ยดันได้เยอะสามสิบแปดชิ้นแล้วมึงรู้ว่าตอนเนี้ยน้ำมันยังเหลือทอดต่อแป้งยังเหลือซอสยังเหลืออันเนี้ยมันอร่อยเพราะเป็นซอสสำเร็จรูป
เห็นไหมล่ะ
อืม
แล้วแล้วมึงรู้ว่าอันเนี้ยห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอะไก่อะสามสิบแปดชิ้นซื้อมาแค่สองร้อยถ้ามึงซื้ออีกเป็นหนึ่งพันอะมึงได้ไก่ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบชิ้น แต่ถ้าแบบสั่งบอลชอนมาก็อาจจะได้แบบสามสิบสองชิ้นตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเอาเงินทั้งหมด ห้าพัน บาทเนี่ยไปซื้อไก่นี้แล้วให้แนนทำเป็นวันเกิดบีม
เย้ วันนี้ทุกคนได้กินไก่นะทุกคน
ไม่เอาพี่พิมพ์มาก่อน
ฮะ
วิปครีม
วิปครีมรอไอวิวอ่ะก็ตามนั้นนะครับเป็นเอกฉันท์ขอบคุณกรรมการมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คือเนี่ยผมเห็นด้วยเพราะว่าอย่างแรกเลยอ่ะมันไม่เหมือน เค เอฟ ซี ตรงที่มันทำง่ายกว่า เค เอฟ ซี เพราะเป็นซอสสำเร็จรูปอันนี้แนะนำนะใครที่ทำอะไรเองพยายามหาพวกเครื่องปรุงที่เป็นสำเร็จรูปแบบทีเดียวจบแล้วมันจะออกมาดีแต่ถ้าคุณไปทำแบบตามเว็บอะแบบตามเว็บแบบ
อืม ใช่
ใส่พริกไทยเท่านี้นะหนึ่งส่วนสี่เกลือเท่านี้น้ำตาลเท่านี้แบบน้ำมันหอยเท่านี้อะไรเงี้ยอันนั้นมันมันอร่อยยากทุกคนวันเนี้ยได้ความรู้ใหม่ถ้าอะไรที่ทำเองอ่ะแล้วเป็นสำเร็จรูปอ่ะมันจะคุ้มกว่าไปซื้อร้านนะครับก็ยินดีกับน้องสาวด้วย
คุ้มกว่า ชนะแล้วอ่ะ
เอ อเย
น้องสาว่ไม่พี่ชายมาแล้วบอกแล้ว
ใช่ไหมแค่เราพยายามด้วยกัน
เออไปยืน
อืมไม่เกี่ยวไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
เกี่ยว
ไปดิ
กูเป็นคนจุดเตานะเว้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแค่จุดเตาไปทางนู้นความพยายามของเรา
เอาปิดคลิปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวรอวิวมา
ไอวิวยังไม่มา
เดี๋ยวมันมารอค่ะทุกคน
หนูบอก ไอวิวเดี๋ยววิปครีมไม่ใช่แล้วนะ
มาละ
เอ้ย
ไม่ใช่แล้วพี่เป็ดพี่เป็ดเปลี่ยนคอนเทนต์
ใช้ใช้ไม่ยังไม่ได้โทรว้ายยังไม่ได้โทร
เอ้ยโทรปลอม โทรปลอม
ไป
ลอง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 
แต่ที่ลองกินของแนนดีกว่า
อุ้ยไอ้นี่ปฏิเสธไม่ได้ว่ะ
เลือกชิมเลย
รสชาติเหมือนกันนะแต่มันคือมันก็อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
เต้ยพูดไม่น่าเชื่อ
อร่อยจริง
อร่อ ยถ้าไม่อร่อยพี่เต้ยจะกรี๊ดก่อน
ใช่มันอร่อย
เอาง่ายอ่ะถ้าเราจะเลี้ยงคนสิบห้าคนอ่ะซื้อทำเองอ่ะพันหนึ่งแต่ถ้าไปสั่งแบบไก่แบบร้อยห้าสิบน่องอ่ะเป็นห้าหกพันอ่ะแต่นี่คือพันเดียวนะครับก็
พันเดียวนี่ยังเหลือถ้าสิบห้าคนอะ
คุ้มอันนี้ไปทำตามก็ได้ทุกคนอร่อยและอร่อยนะกับผมนิดนึงรอเลยน้องบอกมันซื้อโฟมล้างหน้ากับเพศตัวให้มึงด้วยเจอกัน
มาพร้อมหรือยังคะนอนนอนมาช่วยจับพี่เป็ดหน่อยอะยังหนึ่ง สอง สามอุ้ย
ไอแนนผิดหรือเปล่า
เอา
เอา
เอามึงปากใครอ่ะ
ไปนนท์
แล้วพี่ก้มทำไมอ่ะ
แล้วมึงโดนได้ไงอ่ะ
ก็พี่ก้มอ่ะ
เอาน้ำมา
ผมด้วย พี่เป็ดแกล้งผม
เอาไปเบสไม่โดนอ่ะ
คือประเด็นคือผมมาโดนได้ไงก่อน
พี่ว่า หลอกจง
ไม่เหมือนที่คุยไว้เลย
พี่เบฟนุ่น
แล้ววิปครีมหมดแล้วด้วยเอาคืนไม่ได้
หมดเลย ฟ้าดิมันไม่ยอมช่วยพี่เป็ด
ไม่เกี่ยวพี่เบฟขอจานหนูไป
เห็นไหมล่ะ
พี่เบฟขอจานหนูไป
ได้
ใช่ได้พี่ได้ก้มทำไมก่อน
หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮะ
พี่จะก้มทำไมเนี่ย
ไม่ใช่พี่คำหน้าพี่รอนับไงหนึ่งสองสามแล้วค่อยนี่ไง
อ๋อ
อ่ะขอโทษครับทุกคนวันหลังผมย้อนโดนโดนหน้าดีๆดีกว่ายังไม่น่าดื้อเลยดื้อปุ๊บเป็นอย่างนี้ แค่นี้ต้องชำระเอ้าไม่เปียกอ่ะ
ใช่ นั่น <laughs> ทำไมผมต้องเปียกด้วย
เอ้า
หลอกจง
อนันเป็ด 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 เย่